ทหารเขมรบุกทวงเงินออกญาเลง มหาเศรษฐีเขมร หลังลวงคนไปรบอ้างให้1 ล้านค่ะ หลังเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาสงบลงนะคะ ตามข้อตกลงหยุดยิงที่ลงนามกันเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2568 ณ ขณะนี้ฝั่งไทยเร่งดำเนินการเคลียร์พื้นที่ทำถนนเพื่อเข้าสู่ฐานแนวหน้า เพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายกำลังพลและก็นำอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นไปข้างบนฐานนะคะ ผิดกันกับฝั่งเขมรค่ะ ที่เราเนี่ยพอจะได้เห็นประปรายตามโซเชียลว่ามีการทำฐานบังเกอร์ใหม่ตามแนวชายแดนตลอด แต่ทางทหารที่กลับบ้านไปในเมืองเนี่ยต่างมีการเผยคลิปร้องเรียนเรียกร้องเงินรางวัลที่เศรษฐีเขมรเคยลั่นว่าจะมอบให้ โดยเรื่องนี้ค่ะเพจอาเซียนมองไทยได้มีการโพสต์ข้อมูลบอกว่าทหารเขมรเดือดเป็นไฟเมื่อถูกทอดทิ้งเพราะว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ1 ล้านเรียวตามที่มหาเศรษฐีของกัมพูชาออกญาเลงนาวตราให้สัญญาเอาไว้ว่าจะช่วยเหลือทหารกัมพูชาที่ไปรบ สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่คำลวง ทหารกัมพูชาถูกทอดทิ้งทั้งจากรัฐบาลและคนมีเงินทอง ไม่มีใครเหลียวแล ด้านเพจ Army Military Force เองก็ได้มีการแปลคำพูดของทหารในนี้ออกมาด้วย โดยโพสต์บอกว่าทหารกัมพูชาทะเลาะกับผู้จัดการธนาคาร แล้วผ่านมากล่าวหาไทยเฉยเลย เขาพูดว่าอะไรบ้างไปดูในคลิปเลยค่ะ
អត់មានលេងណ
5 ឆ្នាំ។
បឹង អីនៅបឹងនៅបួអារម្មណ៍ប៉ះពាល់អារម្មណ៍ណាគាត់មើល8ដល់10ខែឥឡូវលើហើយប្រហែលឆ្នាំហើយ4 3 4ឆ្នាំហើយគាត់មើលទៅហើយដូចលោកអុកញ៉ាគាត់មានប្រសាសន៍ថាបងខ្លះគាត់ចាំរយៈពេលយូរទៅដូរដីដូរអីហើយបងប្អូនខ្លះតែខ្ញុំនិយាយ ប្រាប់ បាទសុំទោសខ្ញុំសុំនិយាយ បន្តិចទៀតទេលោកឯកឧត្តមនិយាយយ៉ាងចូលយូរណាស់ ហើយចូល កន្លះម៉ោងតែ ខ្ញុំសុំនិយាយតិចណាគិតមើលទៅខ្ញុំរាល់ថ្ងៃជួលផ្ទះគេនៅមួយខែប្រហែល50ទឹកភ្លើងទឹកអីប្រាក់ខែទាហានបើកមកសងធនាគារអង្គការនោះអេស៊ីដាប្រាក់ខែមានទាំងអស់នេះឯកសារមានជំពាក់ធនាគារប្រហែលបងហើយលុយយកបងផ្ទះអស់លេងហើយខ្ញុំអត់ ចង់បានអីទេ បាទ សុំនិយាយតិចអត់បាន5នាទីទេខ្ញុំសុំនិយាយតែ5នាទីទេអត់ទៅបាន5នាទីផងគិតមើលទៅនេះខ្ញុំទាហានឥឡូវកំពុងមានបញ្ហានៅព្រំដែនឥឡូវខ្ញុំសុខចិត្តឲ្យមេខ្ញុំដាក់ឈ្មោះខ្ញុំទៅព្រំដែនដើម្បីវាយជាមួយថៃខ្ញុំខឹងថៃណាខ្ញុំដេកស្រក់ទឹកភ្នែកដោយសារខ្ញុំខឹងថៃខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំត្រឡប់ពី
ខ្ញុំ សូមចេះ ថា ខ្ញុំ សូម ចេះបាទ ចេះខ្ញុំ ស្នើសុំ ថា
ព្រំដែនណាវិញខ្ញុំអត់រាប់ខ្ញុំបកមកវិញឃើញផ្ទះតែខ្ញុំអរគុណ អុកញ៉ាមុន ទុកទៅចប់
ទៅជូន ឯកសារ បងលឿនវា ព្រោះវា ទាបង លុកឡា
ខ្ញុំ សុខចិត្តសុំ មេទៅ បេសកកម្មព្រំដែន
បាញ់ Bluetooth
ខ្ញុំចង់ទៅវាយមួយថៃ ខ្ញុំ តូចចិត្តខ្ញុំ ដេកសក់ទឹកភ្នែកពួកឃើញ ប្រជាពលរដ្ឋ ថៃបាញ់គិតមើលទៅខ្ញុំ
អត់ទេ វាអត់ ទៅអា ថតឲ្យ លឿន។
ខ្ញុំ ស្នើសុំ ថាវីដេអូ អត់ ចាំបាច់ ថតទេ
ទាហាន មួយ ហើយ ខ្ញុំ មិនបាន ប្រាំអរគុណអុកញ៉ាមុនទុកចប់ខ្ញុំសុខចិត្តសុំមេទៅបេសកកម្មព្រំដែនខ្ញុំចង់ទៅវាយមួយថៃខ្ញុំតូចចិត្តដេកសក់ទឹកភ្នែកពួកឃើញប្រជាពលរដ្ឋថៃបាញ់គិតមើលទៅខ្ញុំ ទាហាន មួយ
ខ្ញុំ ស្នើសុំ ថាវីដេអូអត់ ចាំបាច់ ថតទេ
ហើយខ្ញុំ មិនបាន 5នាទីទេឯងបង
សូមអង្គុយចុះបង
បាទខ្ញុំទាហាន
អង្គុយចុះ។
ด้านชาวเน็ตไทยนะวิเคราะห์ทหารเขมรได้อย่างเฉียบขาดเลยนะคะว่าการยกเสียมขึ้นมาเพื่อสะกิดใจออกยาเมืองสุขุมว่าตนรับใช้ชาติเพื่ออยากได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วก็เท่านั้นนอกนั้นตำพริกใส่เสียมด้วยความคับแค้นใจที่เห็นประชาชนกัมพูชาถูกเสียมยิงเป็นคำพูดที่เข้าทางกระแสความเกลียดชังที่มีต่อคนทั่วไปจิตวิทยาการพูดเพื่อให้ได้น้ำหนักความเห็นใจจากคนส่วนมากเพื่อกดดันออกยาเมืองสุขุมการแสดงในครั้งนี้เป้าหมายคือเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องที่ดินทำกินของตนก็เท่านั้นถ้าดูผ่านๆอาจจะคิดว่าเหม็นผู้สวนทางกับปัญหาแต่จริงๆแล้วมันก็ฉลาดอยู่นะนี่นะคะคุณผู้ชมคำพูดมากมายความหมายขอตังค์เท่านั้นแหละค่ะเขมร